เสียงแมปแมปเป็นเปิดบัตรเป็นของทีม ทีมไข่ฝ่ามันหนึ่งสองแล้วฮะ ในวูฟอยู่ข้างล่างฮะส่วน ตุ้ยนุ้ยขับอยู่ข้างบนครับสองเท่าครับสูสีตุ้ยนุ้ยขับต้องการอีกแค่เกมเดียวครับโฮจิมินรอท่านอยู่ส่วนในวูฟครับต้องการอีกหนึ่งเกมเพื่อยื้อชีวิตครับแต่ฮักแทงโดนฮุกกันมาน้ำตาไหลฮะโดนอีกแล้วครับสามต่อสองครับสี่นาทีผ่านไป ไม่ใช่ดิเหลือสี่นาทีเออ โกลเด้นนี่ เริ่มเบอร์ฮะ สามสองอยู่สูสี คิดตันครับเริ่มเข้าหามุ่งเป้าที่คิดตันแล้วครับตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยก็เอาเหมือนกันแหละเออไนท์แมนเลย ไอ้ไนวูฟไนท์แมนยังไงอาราฮักแทงโดนอติมาชีโรวิงครับสี่สองครับตุ้ยนุ้ยขับ นำอยู่ครับสี่สามศูนย์สี่ครับเหลือสามนาทีห้าสิบวินะ สี่เท่าแล้วฮะเอาแล้วไงเอาแล้วไงฮะ เกมนี้จะเป็นเกมตัดสินหรือว่าเป็นทีมในวูฟที่จะกลับมาได้ฮะ ตัวเปิดประเด็นของทั้งสองทีมก็โกดแทงอะฮะใครแหลมมาฮุกฮุกมาเพื่อนลุมกระทืบฮะ จับซ้าย ซ้ายลงขวาซ้ายลงขวาเอานี่ฮะโดนฮุกมาฮักแทงโดนอันตีกันมาการบัตแทงกันมานี่ครับเปิดประเด็นจริงๆฮะ ห้าต่อสี่ครับเป็นตุ้ยนุ้ยขับที่นำอยู่ห้าเท่าแล้วฮะห้าเท่าแล้วห้าเท่าแล้วแล้วโดนฮุกกันมาเป็นฮุกฮักแทงกันมาบอสซีกับเทนนี่มาข้างบนข้างบนยิงข้างบนยิงคิตันข้างบนยิงคิตันข้างล่างเกิดเป็นหกเท่าแล้วครับสกอร์พลิกไปพลิกมาแล้วครับสำหรับนัดนี้แล้วโดนฮุกกันมาจ่อๆเสียงแอดแอดนะเหมือนกบเลยนะเมื่อกี้โอเคโดนกันไปหกเข้ายังมีใครตายยังมีใครตายเพิ่มเติมขึ้นมาฮะ ไม่มีใครตายก็เดินเออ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  อ่าแล้วฮุกกันมาโดนโดนโกดแทงโกดแทงฮุกโกดแทงน้ำตาไหลฮะ ถ้าจะโหดขนาดนี้แล้วล่ะก็นะ แต่ตุ้ยนุ้ยก็นำอยู่ตามอยู่แค่ตัวเดียวครับมีบัฟกันมาแล้วนะ ไปเลยเข้าไปลุยกันเลย เนี่ยหกต่อห้าฮะกองกองตรงมากองลงมากองลงมาได้เกาะด้วยเป็นตัวดีด้วยเป็นฮักแทงได้เกาะแล้วโดดอันตียัดเลยฮะข้อหาหมัดไส้ฮะชีโร่วิงชาร์จมายิงบ้านฮะ เจ็ดหกครับแต่ข้างล่างก็มาเนียนครับโกแทงสองคนไล่ยิงอยู่แล้วข้างบนก็เนียนกันฮะต่างฝ่ายต่างเหมือนรู้รู้เกินนะรู้แผนกันมาเลยฮะ ต้องมีตัวล่างมาหนึ่งคนแน่นอนนี่ไงแล้วฮุกกันมาเป็นฮักแทงโดนอีกแล้วครับท่าน ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ฮักแทงฮักแทงตายเรียบร้อยเก้าต่อหกครับ โดนโดนฮุกกันมาฮักนะครับ ยังไม่ตายฮะตุ้ยนุ้ยครับโดนฮุกกันมาจังหวะเมื่อกี้นะ นี่ครับชีโร่วิงมันเนียนล่างครับ นี่ฮะ แปดต่อเก้าแล้วฮุกกันมาเทดดิ้งโดนอันตีฮักแทงกันไปมีคาราบาแทงกันมาแล้วฮักแทงโดนมาได้สามตัวอย่างตัวชีโร่วิงอันตีวงนอกน้ำตาไหลครับตายไปอีกแล้วครับสำหรับทีม ในวูอีสปอร์ตห้าสิบเอ็ดต่อแปดแล้วนะนำอยู่สามตัวครับ สำหรับตุ้ยนุ้ยครับเกมนี้เพื่อโฮจิมินห์นะเวียดนามฮะส่วนแล้วในวูฟนะเกมนี้ขอค่าละกันนะ ใครจะไปยอมง่ายๆล่ะ นี่ฮะหลบซ้าย เอาดิครับเราสวนกันมาไม่โดนกันนะไม่แต่ชีโร่วิ่งมายิงบนชีโร่วิ่งมายิงบนเนียนข้างล่างก็ยิงเนียนครับต้องมาบล็อก damage ชีโร่วิ่งไว้ครับแล้วโดนโกแทง ulti ไปครับโกลคิวลิสปีครับสิบสี่ต่อแปดครับตุ้ยนุ้ยขับเข้มเหลือเกินนะสิบห้าต่อแปดแล้วครับในวูฟอีสปอร์ตฮะเหลือไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วฮะโดนนำไปถึง เจ็ดตัวฮะน้ำตาไหลครับสิบหกต่อแปดแล้วก็ปีตีตื้นเข้ามาเป็นทำลายคริสตัลกันไปครับสี่สิบกว่าวิฮะจะเป็นยังไงฮะในวูฟจะหลังชนฝาเรียงหน้ากระดานแล้วไล่ลุยกันเลยหรือเปล่านะเออ ไหนๆก็ไหนๆนะฮะ เลือดมันต้องแรงด้วยเราฮุกกันมาจากวันนี้เรามีโกแทงฮุกกันมาคืนนะครับโดนฮุกกันไป สิบต่อสิบเจ็ดครับนี่ฮะคาราบาแทงก็อัดติกันมาเพื่อช่วยทีมครับทั้งสองทีมตัว support ทั้งสองทีมเล่นดีทั้งคู่ฮะสำหรับคาราบาแทงนะ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเหลือสิบหกวินาทีสุดท้ายจะเป็นตุ้ยนุ้ยที่ไป ได้แชมป์ไทยแลนด์ pre-season รายการนี้ไปหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นในวูคามเหลือสิบวิเก้าวิแปดวิเจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หนึ่ง
เรียบร้อยครับก็เป็นว่าครับ
เรียบร้อยฮะ
คว้าแชมป์ไปได้ครับสำหรับของทีมตุ้ยนุ้ยคลับครับเอาชนะแล้วก็
นี่ครับเป็นทีม
คว้าสิทธิ์ครับในการไปแข่งขันแชมป์โลกที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ในวูฟที่ใช้สิทธิ์เลยตบมือครับเราตบมือให้ฮะนี่ฮะ
ตอนนี้ครับตั๋วเครื่องบินฮะ กำลังเปลี่ยนนะครับ รอปัดให้
นี่ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายการ
ก็เดี๋ยว
Thailand
สองทีมนี้ฮะเดี๋ยว มาเรื่องของมอบรางวัลก่อนแล้วกันนะในจับไม้จับมือ
Tank Town Thailand Pre-season สองพันสิบสี่ ครับเพื่อค้นหาสุดยอดทีม
อย่าต่อยกันนะครับไม่เนี่ยครับไม่มีตัวต่อย
แชมป์ไปโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามครับ
ผมทีมงาน
เป็นตุ้ยนุ้ยคลับที่เอาชนะไปไล่ในสายวน
ถ้าผู้หญิงนี่ต้องจับนะฮะเดี๋ยวจะลวนลามครับ
โดยไม่แพ้ใครเลยครับเข้มจริงๆครับตัวแทนประเทศไทย
ใจ
ฝากติดตามตุ้ยนุ้ยคลับได้ที่หรือว่าใครติดตามข่าวสารได้ที่
เพราะ
กลุ่ม TGPL แทงทาวหรือว่าเป็นหน้าเพจของแทงทาวไทยแลนด์ฮะ
ได้หมดนะครับ
จะชมกันได้ฮะ
น่ารักก็ได้ครับ อ่ะโอเคครับ
ก็นี่ฮะเดี๋ยว ดูบรรยากาศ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 บรรยากาศบรรยากาศนี่นี่นี่
เดี๋ยวเรื่องของรางวัลนะครับอันดับสองเป็นด้านในบูธนะฮะอันดับหนึ่งจะเป็นด้านของ
นี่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 
ครับนะครับ
นี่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 ฮะ บรรยากาศครับโอ้โหนะครับก็เป็นการจับไม้จับมือกันนะ
วันนี้นะครับเงินรางวัลนะฮะประมาณสามปีนะฮะเดี๋ยวจะวนเข้าบัญชีนะครับยังไงให้ฝากบัญชีเอาไว้นะฮะ
นะฮะ สำหรับวันนี้ผมโกลเด้นนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับความเล้าใจครับ
ครับครับไปเอาชื่อ
ช็อตต่อช็อต คิวต่อคิวครับเลือดมันต้องแลกด้วยเลือดครับ
ก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พอพอ
เอาละพอแล้ว